ไม่ได้วางแผนเลยค่ะแต่ว่ามันมันออกมาเป็นอย่างนี้เองเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเหมือนมีวินัยในการเรียนด้วยมั้งคะพยายามแบบไม่ไม่ออกนอกลู่นอกทางตอนมปลายก็
อ่า อืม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 
พยายามเรียนเรียนเรียนทุกวันมันก็ มันก็จบตามนี้เองค่ะไม่ได้พยายามกดดันกดดัน
ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้ไม่ได้เที่ยวเล่นเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนเราอะ
ค่ะพี่พิมพ์ชอบ อืมอืม
เหมือนเราคิดว่าเราอยากเป็นหมอตั้งแต่เด็กแบบจุดมุ่งหมายของเราคือการที่สอบติดคณะแพทย์
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็พยายามพยายามเรียนเรื่อยๆไม่ไม่เล่นเยอะอะค่ะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันจะ มันจะไม่ทันแน่เลยแบบว่าพวกการบ้านนะคะ
อ่า
ตอนคอร์สเอ็นมันเยอะมากแบบการบ้านทีละร้อยข้ออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ทำให้เสร็จวันนี้พรุ่งนี้เราไม่มีทางทำเสร็จแน่นอน
ค่ะ
แล้วแกมก็ไม่สามารถที่จะมานั่งทำแบบทีเดียวร้อยสองร้อยข้อได้ภายในวันเดียวก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมันต้องเป็นอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมันจะ
อืม อืม อืม
หนักแล้วก็ส่วนพวกการเรียนพิเศษก็คือเป็นคนชอบเรียนพิเศษอยู่แล้วก็เลยไปเรียนได้เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ อย่าลืมติดตาม The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage The Study Time The State Time และที่ YouTube The State Time อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ